เพื่อจะได้แต่งงานกับแฟนตัวเอง คุณจะยอมโกหกพ่อแม่ไหม
ถ้าครอบครัวมันเนี่ยไม่ให้ค่าสินสอดห้าแสนงานนี้ก็ไม่ต้องแต่ง ไปกลับบ้าน
แอร์
ครอบครัวมันเหลี่ยมจริง นี่ถ้าไอ้แอร์มันแต่งงานกับไอ้แพท รับรองต้องมีปัญหากับครอบครัวนี้แน่ๆ
แพท แอร์ว่ารอบนี้พ่อเขาไม่ยอมแน่ๆ
ที่รักไม่ต้องห่วงนะ ผมมีวิธี
คุณลุงครับเทนเนี่ยมีทั้งบ้านทั้งรถนะครับถ้าแอร์ได้แต่งงานเนี่ยสบายแน่นอน
ลุงก็ว่างั้นนะ
นี่เขาซื้อของฝากมาเต็มเลยนะครับเนี่ย
อืมขอบใจมากเลยนะครับ เอ๊ะ นี่แกพาไอ้นี่เข้ามาทำไม
พ่อคะ หนูท้องอะค่ะ
ฮะ นี่แกพูดบ้าอะไรของแก
เด็กสองคนก็มีลูกด้วยกันละค่าสินสอด
ค่าสินสอดเนี่ยเราค่อยคุยกันทีหลังก็ได้
คุยอะไรอีกท้องก็ท้องแล้วยังจะมาอะไรกับค่าสินสอดอีกรีบแต่งงานกันได้แล้วรอให้ท้องโตกว่านี้คนอื่นจะเขาจะหัวเราะเอา
นี่ กว่าลูกสาวฉันจะโตเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะ นี่มันผิดที่ลูกชายคุณมากกว่า
พูดอะไรให้ระวังปากหน่อยลูกสาวคุณไม่ผิดงั้นเหรอ
นี่แกจะพูดอะไรเนี่ยพูดใหม่อีกทีเด้
ทำไมฉันพูดอะไรนี่มันก็หลานของฉัน
เออฉันไม่ยอมรับไว้ปล่อย
ทำไมฉันหลานของฉันเหมือนกันหลานของฉันหลานของฉัน
เออไม่ยอมรับไว้ปล่อย นี่นี่แอร์ นี่นี่แกเอาคนนอกมาหลอกพ่อเหรอ
ลูกสาวคุณใช้เงินลูกชายฉันไปทั้งหมดสองหมื่นหกพัน
แม่ผมพูดถูก เราไม่เหมาะสมกันหรอก เลิกกันเถอะ
แล้วทีลูกชายคุณฮะเอาตังค์ลูกสาวฉันไปเท่าไหร่ ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งทิชชู่ห่อหนึ่งเนี่ยมันต้องคิดตังค์ด้วยเหรอ
ทั้งหมดอยู่ในบิลนี้
ได้สองหมื่นหกใช่ไหม เอาไปเลย สามหมื่นก็จบกัน อ้าวว่าไง
เออแล้วว่าไง
ก็ให้แล้วจบกันแน่อ้าวก็ให้หยิบไปแน่นายปลอมแน่
ไปเลย ไม่หยิบโอ้บ้านฉันได้
เดี๋ยวหาว่าให้ไม่ครบอีก
กลับไปกลับไปเลยกลับไปเลยนี่
แกนับเลยแกนับก่อนเลย
แต่ละแน่มากเลยนะ
แอร์แฟนที่พ่อจะหาให้ลูก อาจจะไม่ใช่คนที่ลูกรักมากที่สุดนะ แต่รับรองเลยว่าเขาจะไม่ใช่คนที่เอาเปรียบหรือรังแกลูกแน่นอนสองคนเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความมั่นคง
หนูเข้าใจแล้วค่ะพ่อ
คุณลุง สวัสดีครับ แอะ พอดีผมขับรถผ่านมาแล้วเห็นรถคุณจอดอยู่หน้าร้านนะครับแล้วผมก็รู้ว่าร้านนี้มันเผ็ดมากแล้วก็เลยซื้อไอติมมาให้ครับ
นั่งกินกันก่อนสิ
เออไม่เป็นไรดีกว่าครับคุณลุง มื้อนี้ผมจ่ายให้แล้วนะครับกินให้อร่อย
ทำไมต้องจ่ายให้ฉันด้วย
ไม่เป็นไรครับคุณลุงอันนี้ไอติมครับ งั้นขอตัวก่อนนะครับ
คนดีแบบเนี้ย ทำไมลูกถึงไม่ชอบอ่ะ
คุณพ่อครับ อันนี้เป็นค่าสินสอดครับ
เออเทนนั่งรอพ่อก่อนนะพ่อขอไปคุยธุระก่อน
ได้ครับ แอร์จริงๆนะผมชอบคุณมานานแล้วนะคุณจำผมไม่ได้จริงๆหรอ
เป็นคุณ คุณจะอยากแต่งงานกับคนที่คุณไม่ได้รักไหม พ่อฉันบอกว่าคุณเป็นคนดีมากๆอะ ถ้างั้น เราแต่งงานกันนะ
ได้ครับ คุณ ผมรู้นะที่คุณยอมแต่งงานกับผมเนี่ยเพื่อไม่ให้พ่อคุณเป็นห่วง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ไปก็ได้ ใช่ไหม อ่าแต่งตัวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
กระโปรงมันสั้นไปหรือเปล่า
แอร์เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
เฮ้ย ใส่กระโปรงสั้นมันดูตลกรู้ปะเนี่ย
ไม่หรอกแอร์ใส่กางเกงซับข้างใน
ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยใส่กระโปรงสั้นแบบนี้จะใส่ไปให้ใครดู
สั้นไปหรอ
นี่ถ้าเกิดว่าระหว่างดูหนังแล้วหนาวเนี่ย ก็เอาเสื้อนี่คลุมไว้นะ
หลังแต่งงานเขาเคารพความคิดของฉันมาก และเราก็ต่างเคารพซึ่งกันและกัน
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
รองเท้ามันกัดอ่ะเป็นแผลเลยอ่ะ
นี่ ก็บอกแล้วไงว่าอย่าใส่ส้นสูงออกมา
แอร์ไม่รู้ว่ารองเท้ามันจะกัดขนาดเนี้ย
เออ งั้นก็ทนไปแล้วกัน
นั่งเนี่ยเหรอ
เทน กัดรองเท้าทำไมอ่ะ
อ๋อก็แม่เทนเคยบอกไว้ว่าถ้ารองเท้ามันกัดเนี่ยเราก็ต้องกัดมันก่อนไง ฉันต้มโจ๊กไว้ให้แล้วนะหิวก็ไปกินได้
อืม
เอาดิยิงดิเอา เออ
แพทริก แม่ปวดท้องอ่ะไปต้มโจ๊กให้กินหน่อยดิ
เออจบตอนนี้เดี๋ยวสั่งให้ เออนั่นแหละเออยิง สวย
คุณ คุณ แกะกล่องพวกนี้ไปทำไมหรอ
ไอของพวกนี้เนี่ยผมจะเอาให้คุณยายให้อยู่หน้าหมู่บ้าน
ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันโชคดีมากเลยที่ได้แต่งงานกับเขา งั้นเดี๋ยวฉันช่วย
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องต้องมันสกปรกผมทำเอง
ไม่เป็นไรฉันช่วยได้
แอร์ต้องรีบตัดสินใจกับเทนแล้วนะเรื่องมีลูก เพราะยังไงพ่อยังช่วยเลี้ยงได้
แต่หนูยังไม่พร้อมอะค่ะพ่อ
ลูกไม่อยากมีลูกเนี่ยแต่เทนเขาอาจจะอยากมีก็ได้นะ ลูกอย่าเห็นแก่ตัวสิ ตอนนี้ลูกยังสาวอะฟื้นฟูได้เร็ว
พ่อครับ ผมว่าเรื่องมีลูกเนี่ย พ่อลองถามแอร์เขาก่อนไหม แล้วอีกอย่างเนี่ยเราเพิ่งแต่งงานกันยังไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเลย
นี่คืออะไรแม่
แม่เสียเงินไปตั้งห้าพันเพื่อไปซื้อยาตัวนี้มารับรองแอร์ท้องแน่นอน พอถึงตอนนั้นนะเราก็ไม่ต้องเสียค่าสินสอด
แม่แต่ทำอย่างนี้มันไม่ดีมั้ง
ลูกจะรู้อะไรเชื่อแม่ เนี่ยเดี๋ยวเอายานี้ไปให้แอร์กินกินวันละหนึ่งครั้งต้องกินให้ครบหนึ่งเดือนนะ
ไอ้ยานี่มันจะช่วยให้แอร์ท้องไหม
ช่วยได้ แม่ทำมาหลายคมหลายรอบแล้ว
โอเค ถ้าอย่างนั้นพ่อไม่ยุ่งละ พ่อไปนะ
กลับบ้านดีนะคะ เทน แอร์ขอบคุณนะที่เทนเข้าใจแอร์
ไม่เป็นไรครับ
ต่อไปนี้ เทนต้องดูแลแอร์ไปตลอดชีวิตเลยนะ ถ้าคุณได้แต่งงานกับผู้ชายดีๆคุณจะเจอความสุขที่แท้จริง
ช่างน่าเศร้าเหลือเกินที่มีแม่สามีไร้การศึกษา
สองสามนี่ไม่กี่ทีก็จะหายป่วยแล้วนะ
ข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของเขา คือขาดการศึกษาไม่ใช่ยากจน
แม่ทำอะไรอ่ะ
ก็ติวเตอร์ป่วยแล้วก็ท้องเสียแม่กำลังหาวิธีอยู่ไง
ป่วยก็ต้องพาไปโรงพยาบาลสิคะแล้วสิ่งที่แม่ทำ
โอ๊ยนี่ฉันนี่ช่วยแกประหยัดอยู่นะตอนแพทเล็กๆอ่ะแม่ก็ทำแบบนี้แหละ
แพทรีบไปเอาเอกสารมาให้ลูกเร็วเดี๋ยวน้องขอไปเก็บแล้วเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลพร้อมกัน
เออ
อวดรู้อวดฉลาดในเรื่องที่ผิดผิด
แม่คะแตงโมเนี้ยนุชบอกให้เอาไปทิ้งไม่ใช่เหรอคะมันหลายวันแล้วอะติวเตอร์กินเลยท้องเสียไงคะ
นี่ แตงโมเนี่ยมันอยู่ในตู้เย็นจะเสียได้ไงดูไม่ดีแล้วก็โทษคนอื่นงั้นเหรอ
หยุดทะเลาะกันแล้วรีบพาติวเตอร์ไปหาหมอไม่ดีกว่าหรอคะ
หาแต่ข้ออ้างมาเพียงว่าอีกฝ่ายกำลังตำหนิคุณ
คุณ ให้แม่คุณกลับไปก่อนไหมอะอยู่บ้านเราคือฉัน
คืออะไร คือคุณจะไล่แม่ผมออกจากบ้านงี้เหรอ
ไม่ใช่นะคือ
นี่คิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ย วันวันจ้องแต่จะให้ผมกับแม่ทะเลาะกันเป็นไร เป็นบ้าเหรอ
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นฉันหมายความว่า
ฮัลโหลครับแม่ ได้ครับเดี๋ยวผมรีบไป
กตัญญูกตเวทีต้องมาก่อนเสมอ
แม่ผมเขาจะเอาลังกระดาษไปขายคุณก็เฝ้าลูกไปแล้วกันนะ
ขายของเก่างั้นเหรอลูกนอนอยู่โรงพยาบาลยังมีหน้าจะไปอีก
แต่นั้นแม่ผมปะ คุณจะให้ผมทนดูแม่ตัวเองยกของหนักๆคนเดียวเหรอทำไม การที่ผมกตัญญูกับแม่ตัวเองเนี่ยมันหนักกับผมมากนะหรือไง
ความรู้ความเข้าใจต่ำส่งผลต่อการตัดสินใจเกี่ยวกับครอบครัว
โอ้สวยแล้วก็ดีมากเลย
แม่คะหนูก็บอกแม่แล้วไงว่าหนูซื้อตู้เย็นมาแล้วพรุ่งนี้เขาก็มาส่งแล้วนะคะ
ซื้อกับคนนอกมันจะไปดีได้ไงมันต้องซื้อกับญาติสิมันถึงจะถูกและเครื่องนี้นะฉันได้มาราคาแค่พันเดียวเองของแกเนี่ยโทรไปยกเลิกเลย
หืมทำไมมันเหม็นจังอะแม่คะที่แม่ซื้อมามันเหมือนของมือสองเลยแบบนี้มันมีเชื้อโรคตกค้างนะคะ
เฮ้ยทำไมพวกเขาทำกับฉันแบบนี้ เฮ้ยทำไมไม่รับสายเนี่ย
แม่โดนหลอกแล้วล่ะค่ะ
เมื่อเกิดปัญหาขึ้นสิ่งแรกที่ต้องนึกถึงคือปัดความรับผิดชอบ
ก็เป็นเพราะแกแหละวันๆนอนแต่อยู่บ้านอ่ะฉันก็ช่วยแกประหยัดซื้อของถูกๆไงเล่า
แม่คะหนูอยู่บ้านเลี้ยงลูกทำงานบ้านทำกับข้าวไลฟ์สดหาเงินเข้าบ้านแบบนี้มันยังไม่ดีอีกเหรอคะ
ตัวเองทำพลาดเองแล้วมาว่าคนอื่นไม่ทำอะไรเลย
พอได้แล้วนุช ไอ้ที่คุณไปไลฟ์สดขายของคุณรู้ป่ะผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนคนอื่นที่เข้ามาเห็นน่ะเขาจะคิดว่าผมไม่มีปัญญาเลี้ยงเมียรู้ป่ะ
แกคิดยังไงเนี่ยฮะแกรู้ไหมว่าไอ้คนไลฟ์สดมันเป็นคนแบบไหนถ้าแกไปทำเนี่ยเสียชื่อวงตระกูลของฉันหมด
หุบปากกันให้หมดเลย ฉันไม่อยากอยู่แบบจนๆกับคุณไปตลอดชีวิตหรอกนะ หลบไป ฉันเคยคิดว่าการมีรักที่ดีจะมีเงินหรือไม่มีมันไม่สำคัญ แต่ตอนนี้ฉันอยู่กับแม่เขาทุกวัน ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ แกเนี่ยโชคดีนะ แม่ผัวซื้อบ้านให้
ได ตู้เย็นแม่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ
ลำบากหน่อยนะคะแม่ ขอบคุณนะคะ
นี่ แม่สามีอยู่กับแกเหรอ
นี่โน้ตหลังจากที่ฉันแต่งงานมา แม่ก็อยู่กับฉันมาตลอดแหละ ครอบครัวของเราเนี่ยไม่ใช่ครอบครัวที่ร่ำรวยหรอก แต่ว่าพวกเราก็เข้าใจกันทุกเรื่องนะ ครอบครัวที่แท้จริงต้องยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน คุณ แม่ทำแบบนั้นมันดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เลยอะแบคทีเรียตกไปถึงท้องลูกหมดแล้ว คุณบอกแม่หน่อยสิ
คุณก็พูดไปตรงๆเลยสิ แม่ครับ ต่อไปอย่าใช้ปากบดอาหารให้หลานนะครับ มันไม่สะอาด
แม่ขอโทษนะ แม่เคยชินอ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่เอาไปใส่เครื่องบดเอานะ แม่ขอโทษนะได
ไม่เป็นไรค่ะแม่ คุณ คุณพูดไปแบบนั้นแม่ไม่โกรธหรอ
ทำไมต้องโกรธด้วยคำแนะนำดีๆเนี่ยใครจะไม่อยากฟัง จริงไหม
คุณ ฉันได้งานถ่ายคลิปมาใหม่อะ แต่ว่าคุณอย่าเพิ่งบอกแม่นะ ฉันกลัวแม่ไม่โอเคอะ
ไดไดได คนนี้ใช่แกไหม
แม่ฟังหนูอธิบายก่อนนะคะ
แสดงได้ดีมากเลยอะคนกดไลค์ให้แกเยอะมากเลยนะ งานเก่าแกนะทั้งหนักทั้งเหนื่อย ต่อไปอะก็ตั้งใจทำไปนะ ส่วนเรื่องบ้านนะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่ เรื่องเงินก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเทน
ผมเหรอแม่
อืม
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะแม่
นี่
ถ้าการแต่งงานครั้งนี้มันทำให้แกรู้สึกเหนื่อย แกตัดสินใจใหม่ยังทันนะ อืม